สวัสดีครับก็อยู่กันที่ช่องอ้ายแดง บอลเด็ดนะครับผมสำหรับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับก็หยิบมาฝากกันหนึ่งตัวนะครับผมนะบอลเต็งบอลเดี่ยวนะครับผมนะประจำหน้า YouTube ก็จะเป็นคู่บอลลีกนอร์เวย์นะครับระหว่างสตอมก็อตเซตนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโด กลิมท์นะครับเล่นเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอลหนึ่งตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆนะครับส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็ขอสรุปนะครับผมว่าผลบอลเมื่อคืนนะครับหน้า YouTube หนึ่งตัวนะครับผมนะที่ผมให้ไปเมื่อคืนก็บอกตามตรงนะครับผมนะก็โดนกันอีกแล้วนะครับผมนะระหว่างพาราเนเซ่กับโครินเทียสนะครับผมนะคู่นี้ผมก็เชียร์ไปที่โครินเทียสนะครับผมนะจบเกมก็แพ้พาราเนเซ่ไปที่หนึ่งต่อศูนย์ก็เสียกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับผมนะก็โดนไปเต็มตีนเลยนะครับผมนะแล้วก็ส่วนนะครับที่เด็ดในกลุ่มเมื่อคืนนะครับผมนะให้ไปไปที่สี่ตัวนะครับผมนะก็กินมาที่คู่นี้ก็กินนะครับผมนะแล้วก็มาตายคู่เบลเยียมนะครับผมนะ ยู ยี่สิบเอ็ด ยิงก่อน สองศูนย์ ครึ่งแรก โดนตามตีเสมอ สองสอง โอ้โห เกินไปนะครับผมนะสำหรับเบลเยียม ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนตัวที่สามไวกิ้งกับบานนะครับผมนะคู่นี้ผมก็ให้เล่นไปที่บานนะครับจบเกมก็แพ้ไปที่สามต่อหนึ่งก็โดนกันไปอีกตัวเน้น วี ไอ พี นะครับผมนะก็ตายกันไปอีกนะครับผมนะเรจาวิดนะครับผมนะเสมอกันไปที่ หนึ่งหนึ่ง ให้เชียร์ไปที่หนึ่งลูกนะครับผมนะก็ ไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะบอกเลยว่าเจ็บหนักมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับทั้งในกลุ่มทั้งหน้า YouTube นะครับผมนะก็ต้องขอโทษสมาชิกในกลุ่มแล้วก็คนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสำหรับที่เดสเต็ปสามนะครับผมนะเมื่อคืนนะครับอากูเร เลลี่นะครับผมนะก็ให้ลองไปที่ปอนะครับจบเกมก็เสมอกันไปที่ สองสอง ก็กินครึ่งนะครับผมนะเนเธอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับให้เล่นราคาเสมอก็จบกันไปที่หนึ่งต่อหนึ่งก็เจ้ากันไปนะครับผมนะตัวสุดท้ายก็มาตายคู่โครินเทียสนะครับผมนะให้รองไปที่ครึ่งลูกจบเกมนะครับผมนะก็แพ้นะครับผมนะโอ้โห เมื่อคืนนะครับผมนะเล่นไปทางไหนก็ขาดทุนนะครับผมนะทำอะไรก็ขาดทุนนะครับเหมือนวันเสาร์อาจจะไม่ใช่วันที่ดีสำหรับเราก็เป็นได้นะครับผมนะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะขอโทษจริงๆนะครับผมนะส่วน วันนี้เอาแก้มือใหม่ครับขอจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับอยากเข้ากลุ่มมาที่ ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะก็สำหรับบอลเต็งเดี่ยววันนี้นะครับผมนะสตอมก็เซตกับโบโด กลิมท์นะครับผมนะเตะเวลาเที่ยงคืนสิบห้านะครับผมนะเรียกราคาหลักเปิดมาที่โบโด กลิมท์ต่อนะครับผมนะในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมก็จะเป็นน้ำแดงอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับส่วนสตอมนะครับก็อยู่ที่ น้ำดำนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับผมนะส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่ สาม ลูกครึ่งนะครับผมนะถือว่าเปิดมาค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะครับส่วนสกอร์สูงอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า น้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับผมนะคู่นี้นะครับผมนะสกอร์ต่ำสกอร์สูงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายอีกรอบนะครับผมนะก็ขอไปดูฟอร์มการเล่นแล้วก็ win rate ของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ สำหรับ win rate นะครับผมนะของคู่สตอมนะครับผมนะ win rate สตอมก็อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนโบโบโดกิมนะครับก็อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะส่วนฟอร์มการเล่นนะครับผมนะเจ็ดนัดล่าสุดของสตอมก็อตเซตนะครับก็ชนะไปที่ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปรโดกิมนะครับเจ็ดนัดล่าสุดก็ชนะรวดทั้งเจ็ดนัดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับผมนะถือว่าฟอร์มดีมากนะครับโปรโดกิมนะครับผมนะฟอร์มที่เคยเจอกันมากับอ่าสตอมก็อตเซตนะครับผมนะคู่นี้เป็นเหมือนกันนะครับผมนะคล้ายๆกันกับคู่เมื่อวานเลยระหว่างโครินเทียสกับพานาเนเซ่นะครับผมนะสตอมก็อตเซตไม่เคยชนะโปรตุกิมแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมนะเจ็ดนัดหลังสุดที่เคยอ่าหกนัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาเป็นโปรตุกิมชนะไปที่สี่ครั้งแล้วก็เสมอกันไปที่สองครั้งนะครับผมนะจะเน้นอยู่ที่สกอร์สูงด้วยด้วยนะครับผมนะ สี่สอง เสมอ สองสอง หนึ่งหนึ่ง เจ็ดสอง สองหนึ่ง สามสอง นะครับสกอร์สูงมีโอกาสที่จะยิงเยอะเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะครับผมนะแล้วก็เล่นในบ้านนอกบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะสตอมก็อตเซตก็ไม่เคยชนะโปรตุกิมแม้แต่ครั้งเดียวนะครับด้วยฟอร์มหกนัดหลังสุด ส่วนอันดับในตารางนะครับผมนะโปรตุกิมก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งสิบเอ็ดนัดนะครับผมนะชนะไปที่สิบเสมอหนึ่งนะครับมีสามสิบเอ็ดแต้มส่วนสตอมก็อตเซตนะครับนะอยู่อันดับที่สิบสองแข่งสิบนัดชนะสามเสมอสองแพ้ห้ามีอยู่ที่สิบเอ็ดแต้มนะครับผมส่วนโปรตุกิมนะครับผมฟอร์มเล่นนอกบ้านนะครับห้านัดหลังสุดก็ชนะรวดเลยนะครับถือว่าฟอร์มดีมากนะครับสำหรับโปรตุกิมนะส่วนสตอมก็อตเซตนะครับผมนะเล่นในบ้านไปที่สี่ครั้งนะครับผมนะชนะสองแพ้ไปที่สองนะครับผมนะถือว่า ฟอร์ม ในบ้านก็ไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่แต่โปรตุกิมฟอร์มในบ้านนอกบ้านฟอร์มดีมากเลยนะครับผมนะไม่สะกด เปิดลีกมาสิบเอ็ดนัดไม่เคยแพ้ใครนะครับผมนะชนะไปถึงสิบครั้งด้วยนะครับผมนะผมก็คิดว่าวันนี้ก็เช่นกันนะครับผมนะผมคิดว่าโปรตุกิมน่าจะชนะได้นะครับแต่ถึงจะถึง rate ราคาที่ต่อมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับต่อมาค่อนข้างที่จะสูงนะหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเลยนะครับสำหรับคู่โปรโนกิมนะครับผมนะแต่ win rate นะครับที่ผมจะให้อ่าลองคิดว่าน่าจะได้จริงๆน่าจะอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับผมส่วนสกอร์สามสกอร์สูงนะครับผมนะหรืออยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งก็ได้หรือว่าอยู่ที่ราคาสามลูกก็ได้นะครับ ส่วน rate ราคานะครับผมนะที่ข่าวล่วงหน้า ที่ข่าวล่วงหน้านะครับผมนะก็เปิดมาที่ โปโนกิมนะครับผมนะต่อราคาหนึ่งลูกราคาไหลขึ้นหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำของสตัมก็เซ็ตอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ไหลขึ้นมาสองตังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับส่วนโปโนกิมนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ไหลลงมาสองตังเหลือที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับผมนะคู่นี้เดี๋ยวราคาเปิดมาแบบนี้นะครับผมนะมีสิทธิ์ที่ จะออกบอลรองค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ผมมองว่าคู่นี้นะครับผมนะถ้าราคาหนึ่งเม็ดอะโปรกิมฟอร์มดีมากนะครับผมนะผมคิดว่าโปรกิมน่าจะเก็บชัยชนะได้สำหรับหนึ่งเม็ดน่าจะไม่ยากเย็นนะครับลุ้นเม็ดที่สองกันเอาส่วนเหรียญราคานะครับสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งราคาไหลขึ้นมาที่สามลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ทั้งสองเหรียญสองราคาเลยนะครับผมนะส่วนน้ำของโปรโนกิมอ่าเอ้ยไม่ใช่น้ำสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ไหลลงขึ้นสองตังเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับผมนะสังเกตดีๆครับผมนะน้ำสูงกับน้ำของโปรโนกิมนะครับจะไหลสลับขั้วกันนะครับผมนะเห็นไหมครับน้ำมาแบบนี้คิดว่าราคาสูตรน่าจะเป็นโปรโนกิมน่าจะทำได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมส่วนเหรียญราคานะครับผมนะที่หนึ่งคูณสอง เหรียญราคานะครับผมนะอัตราการเสมอนะครับเปิดมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนะเปิดมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่โปรโนกิมจะชนะค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับจาก หนึ่งจุดหกสี่ นะครับไหลลงมาเหลือที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับผมนะส่วนสตอมก็เซ็ตนะครับผมนะ สี่จุดห้าห้า นะครับผมนะไหลขึ้นมา ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับเหรียญราคาเปิดมาแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็น้ำมาแบบแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับผมนะน้ำของตรงนี้จะมาสลับขั้วกับน้ำสูงนะครับผมนะน้ำต่ำ ก็จะมาสลับขั้วกับน้ำของบอลอย่างสตอมก็อดเซ็ทนะครับผมนะหน้าเปิดมาแบบนี้นะครับผมนะทีม บอลต่อนะครับผมนะมีสิทธิ์ที่จะออกชนะค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับสำเร็จราคาเปิดมาแบบนี้นะครับผมนะคู่นี้นะครับผมมองว่าเอาตรงๆนะครับผมนะผมคิดว่าโปโนกิมน่าจะมีดีนะครับเก็บชัยชนะนอกบ้านได้แน่นอนนะครับสำหรับหนึ่งเม็ดน่าจะไม่ยากเย็นนะครับลุ้นเม็ดที่สองกันเอานะครับผม ก็ขอสรุปกันเลยนะครับระหว่างสตอมก็อดเซ็ทกับโปโนกิมวันนี้นะครับผมนะผมก็ขอจัดไปที่โปโนกิมนะครับในเรทราคาหนึ่งลูกนะครับใครอยากลุ้นเสี่ยงหน่อยก็หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่จะเลือก เล่นเอานะครับผมนะส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะแนะนำไปที่สามลูก ควบสามลูกครึ่งนะครับผมนะหรือสามลูกครึ่งก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของทุกท่านนะครับผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับทีเด็ดหน้า YouTube กันวันละตัวนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมนะก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมนะหลายวันมาแล้วในกลุ่มนะครับไม่มีกำไรเลยนะครับผมนะวันนี้ขอคัดทีเด็ดแบบ ทีเด็ดจริงๆเน้นๆมาให้นะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะมีกำไรกันแน่ในกลุ่มนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรือว่ามีกิจกรรมทายผลฟุตบอลกันทุกวันก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามานะครับที่ ไลน์ แอด แปดศูนย์หก เอ พี ที เอ็กซ์ อี นะครับหรือว่าไปดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะก็ปักหมุดกันไว้ให้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ